วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี เป็นสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่ สิบห้า ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี เป็นหน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดตั้งขึ้น ในสถานศึกษาอาชีวศึกษาของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการ ส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียนที่สนใจสามารถนำความรู้ทักษะวิชาชีพ และประสบการณ์เชิงพาณิชย์ เพื่อให้มีความพร้อมในการประกอบธุรกิจของตนเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงสร้างการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ประธานศูนย์ นายยงราศีเฟื่อง รองประธานศูนย์ นางจารุณีพรมดี หัวหน้าศูนย์ นางวนิดาผลเจริญ คณะกรรมการที่ปรึกษาภายนอก นางสาวิตรีภพบุญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายสุทธิศักดิ์พรหมบุตร พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ นางสุภานีทองสุข ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี คณะกรรมการที่ปรึกษาภายใน นางจารุณีพรหมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ด้านศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ที่ตั้งอยู่ในที่ที่เหมาะสม เป็นสัดส่วน และสามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานที่ถาวร และมีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินการครบถ้วน ตามโครงสร้าง และระบุหน้าที่ปฏิบัติงาน มีความพร้อมด้านวัสดุ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการ การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และมีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีรายงานสรุปผลการดำเนินงาน นำเสนอผู้บริหาร สรุปผลการดำเนินงานบ่มเพาะการดำเนินธุรกิจของผู้เรียน มีรายงานการนิเทศและสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาด้วยช่องทางที่หลากหลาย เช่น ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เทค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และจัดให้มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ การสนับสนุนของสถานศึกษา มีการกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติราชการประจำปี ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวดหรือแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีได้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมแข่งขันแผนธุรกิจระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในสถานศึกษาอาชีวศึกษา การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนภายใต้โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนการเขียนแผนธุรกิจและประเมินแผนธุรกิจจัดขึ้นภายในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมอบรมโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งห้า การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจัดให้มีการศึกษาดูงานโดยแบ่งเข้าศึกษาดูงานเป็นแขนงต่างๆของประเภทของธุรกิจดังนี้ ธุรกิจ อาร์ บี ไข่ม้วนชวนชิม ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง และธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟเข้าศึกษาดูงานณวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และเข้าศึกษาดูงานณร้านหอมมะลิแฟคทอรี่สาขาจอมพระ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธุรกิจกัดป้ายชื่อจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี เข้าศึกษาดูงานณร้านดีดีโฆษณาสุรินทร์ แปดหก อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธุรกิจออโต้เซอร์วิส เข้าศึกษาดูงานณร้านโด่งช็อป อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ เข้าศึกษาดูงานณร้านโซลูชั่น อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อได้เห็นถึงการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการทำงานในอนาคต เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะประสบการณ์ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการศึกษาดูงาน โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าศูนย์ การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาได้เชิญบุคลากรภายนอก คือ ดอกเตอร์ลุงทิวาสลากัน ครูคศสาม นางสาววันเพ็ญพิงเพาะพนักงานราชการครู นางบุษบาแก้วขวัญค่า รองผู้จัดการธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี และบุคลากรภายใน นางพัชดาชัยสนาม หัวหน้าแผนกการบัญชี มาร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกแผนธุรกิจ ซึ่งมีแผนธุรกิจได้คัดเลือกดังนี้ ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง ธุรกิจออโต้เซอร์วิส ธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟ ธุรกิจกัดป้ายชื่อที่ทำจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณธุรกิจใหม่เป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นหกพัน บาท ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ธุรกิจออโต้เซอร์วิส หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ธุรกิจกัดป้ายชื่อที่ทำจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธุรกิจเดิมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ หนึ่งหมื่น บาท และธุรกิจ อาร์ บี ไข่ม้วนชวนชิม ห้าพัน บาท การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประกอบธุรกิจตามแผนธุรกิจใหม่ คือ ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง ธุรกิจออโต้เซอร์วิส ธุรกิจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มเฮิร์ฟ ธุรกิจกัดป้ายชื่อที่ทำจากไม้ด้วยโปรแกรม ซี เอ็น ซี การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิมหรือต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจ อาร์ บี ไข่ม้วนชวนชิม และธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ ซึ่งได้ประกอบธุรกิจมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ สาม ช่องทางคือ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย เผยแพร่ธุรกิจของผู้เรียนบนเว็บไซต์ของวิทยาลัย และเพจวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี การพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือครูที่เกี่ยวข้อง โดยครูวนิดาผลเจริญ ผ่านการอบรม โครงการอบรม การสร้างความรู้ความเข้าใจ เกณฑ์การประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และทักษะการเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ มีผู้เรียน สามสิบห้า คน จำนวน เจ็ด สาขาวิชา เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ ที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพเกิดความรู้ทักษะและประสบการณ์ตรง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นแนวทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต